นอกจากสื่อสารเรื่องราวของคนในชุมชน วันนี้นักข่าวพลเมืองสำนักข่าวชายขอบ คุณวิชัย จันทวาโร จะพาเราเดินทางไปที่เมืองมะริดประเทศเมียนมาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองท่าที่มีความสำคัญของเมียนมา และยังเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องอุตสาหกรรมประมง ครั้งนี้คุณวิชัยเล่าเรื่องผ่านการล่องเรือในแม่น้ำตะนาวศรีจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
เนี่ยคนแบบนี้ก็ให้ รู้ว่าไม่มีคนแล้วเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากเมืองตะนาวศรีมามะริดเราลองใช้การโดยสารทางเรือครับ แต่ไม่ได้เป็นเรือที่ต้องยืนมาแบบในภาพนะครับ เป็นลำใหญ่กว่าที่จอดอยู่ทางซ้ายมือ มีเรือโดยสารออกวันละเที่ยวทุกวันจากท่าเรือใกล้ๆตลาดตะนาวศรีลักษณะเรือเรียวยาวช่วยให้สามารถทำความเร็วได้ดี ผู้คนพากันนำสินค้าหลากหลายฝากไปขายที่เมืองมะริดโดยเฉพาะผักผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆที่นี่ แม่น้ำตะนาวศรีนั้นกว้างใหญ่แล้วก็มีปริมาณน้ำมากตลอดปีนะครับ สองฝั่งข้างทางก็จะเห็นเป็นภูเขา บางช่วงก็ยังมีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่แต่บางช่วงก็กลายเป็น สวนของชาวบ้านนะครับ ตลอดเส้นทางเรือโดยสารจะเข้าเทียบท่าแวะรับชาวบ้านที่ท่าเรือของแต่ละหมู่บ้านนะครับ บางจุดไม่มีท่าเรือชาวบ้านก็จะนั่งเรือมาแล้วก็มาเจอกันกลางแม่น้ำ จอดเรือเทียบกันแล้วก็ขึ้นกันกลางแม่น้ำเลยทีเดียว เราใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงก็จะถึงเมืองมะริดครับ มะริดเป็นเมืองท่าที่สำคัญทางตอนใต้ของประเทศเมียนมาอยู่ห่างจากด่านสิงขรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราประมาณ180กิโลเมตรเท่านั้นอดีตก็เคยขึ้นอยู่กับสยามช่วงหนึ่งครับ เมืองมะริดนั้นสังกัดภูมิภาคตะนาวศรีนะครับมีประชากรทั้งหมดประมาณ 300,000 คนครับ ประกอบด้วยหลากหลายเชื้อชาติทั้งพม่ามอญไทยกะเหรี่ยง ยังมีมอแกนชาวเลอื่นๆอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆอีกมากมายนะครับ คนที่นี่นับถือทั้งพุทธอิสลามและคริสต์ แน่นอนครับเมืองที่มีชายฝั่งทะเลเป็นแนวยาวหลายร้อยกิโลเมตรซึ่งเปิดออกสู่มหาสมุทรอินเดียอย่างมะริด จึงมุ่งเน้นการทำอุตสาหกรรมการประมงครับ เราจะสังเกตเห็นความคึกคักของเรือที่ท่าเรือทั้งเรือโดยสารและโดยเฉพาะเรือประมงซึ่งเยอะมากนะครับ ความได้เปรียบทางภูมิประเทศเช่นนี้เองนะครับที่ทำให้เมืองมะริด มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำประมงอย่างมาก ปีที่แล้วสำนักข่าวชายขอบก็เคยเดินทางมาที่นี่ครับ มาฟังเสียงคัดค้านอย่างหนักของชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน แต่มาปีนี้บรรยากาศผ่อนคลายลงครับ เพราะรัฐบาลพม่ามีคำสั่งหยุดโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินทั่วประเทศตามเสียงคัดค้านของประชาชน ส่วนคนไทยอย่างพวกเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าท่าทีของรัฐบาลไทยต่อโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่จะเกิดขึ้นหลายแห่งในพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้จะเป็นอย่างไรต่อไป นักข่าวพลเมือง วิชัย จันทวาโร สำนักข่าวชายขอบ รายงานครับ
ในวันพรุ่งนี้นักข่าวพลเมืองมีเรื่องราวจากคนในชุมชนที่เคยอยู่ในพื้นที่เป้าหมายก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในเมืองมะริดประเทศเมียนมามาแบ่งปันค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประชาชนเมียนมาไม่เห็นด้วยจนนำไปสู่การหยุดโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินทุกโครงการในประเทศเมียนมาคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวนี้กับนักข่าวพลเมืองได้ต่อในวันพรุ่งนี้และสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ